ไม่ว่าจะเข้าจะออกแอปไหนนะคะ ก็เร็วมากๆ แตะเดียวเลยคุณจะได้ภาพที่แสงดูโอเคมากยิ่งขึ้นนะ มันจะลิงก์กับตัว Gemini ทันที ช่วยวางแผนการท่องเที่ยวญี่ปุ่นที่เซฟไว้ใน MySpace ให้หน่อย ตำแหน่งของตัวสไลด์ ความสว่างของหน้าจอเพลงต่างๆ ลดเพิ่มเสียงนะคะ มาดู ห้า ฟีเจอร์ใน ColorOS สิบหก นะคะ แจนคัดมาให้แล้วค่ะ ที่ใช้แล้วดีมาดูกันค่ะ ColorOS สิบหก นะคะ บนพื้นฐานของ Android สิบหก อันนี้เขาเปิดตัวพร้อมกับ OPPO Find เอ็กซ์ เก้า Series ในมือแจนนี้เลยค่ะ นอกเหนือจากตัวมือถือนะคะ จะดีมากๆแล้ว กล้องโหดมากๆแล้วนะคะ ซอฟต์แวร์ของเขานะคะ ก็ใช่ย่อยเลยค่ะ รอบนี้นะ OPPO เขาบอกว่าเขาใช้คอนเซปต์ของเวอร์ชันนี้ ความไหลลื่นและ AI ที่ฉลาดขึ้นค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่จะมาดูวิธีการใช้งานแบบโปรกันแล้วนะ แจนฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแจนนิดนึงนะคะ ฟีเจอร์แรกค่ะ เรื่องของความลื่นไหลที่มากขึ้นนั่นเอง อย่างแรกค่ะที่แจนว่าทำได้ดีขึ้นนะแบบสังเกตได้ก็คือเรื่องที่แจนบอกแหละ มันคือประสบการณ์การทำงานที่ไหลลื่นมาก เวลาที่เราจะกดเข้ากดออกของแอปพลิเคชันนะ สลับแอปไปมามัน smooth มากๆ แทบจะไม่เห็นอาการสะดุดเลยค่ะ OPPO เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพราะเทคโนโลยีใหม่นะคะที่เรียกว่า Luminous Rendering Engine นะคะที่เขาให้มาตั้งแต่ ColorOS สิบห้า แล้วค่ะ อธิบายง่ายๆนะคะ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะ touch หน้าจอส่งคำสั่งต่างๆใช่ไหมคะระบบเนี่ยมันจะค่อยๆ render ทีละส่วน แต่ว่าระบบนี้เนี่ยมันจะ render ทุกอย่างพร้อมๆกันทีเดียวเลยแอนิเมชันเนี่ยก็เลยเนียนกริบแบบนี้นี่เองนะคะที่แจนทำให้ดู ไม่ว่าจะเข้าจะออกแอปไหนนะคะ ก็เร็วมากๆ แล้วก็ยังมี Aqua Dynamic นะคะที่เป็นระบบแสดงข้อมูลแบบย่อๆนะคะ จะเด้งเป็นแถบเล็กๆ ข้างบนตรงนี้เลย จะบอกเราหมดเลยนะคะว่าเราอัดเสียงคุยโทรศัพท์เล่นเพลงนะคะ ตอนแรกที่ทำได้แค่ Spotify เนี่ยรองรับแอปเยอะมากยิ่งขึ้นด้วย จะเปิด map นะก็จะมีขึ้นตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ เรียกว่าไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปดูแอปพลิเคชันตรงๆแล้ว ฟีเจอร์ที่สองนะคะก็คือเรื่องของ ยู ไอ นั่นเองที่คุณสามารถปรับแต่งได้เยอะขึ้น คือนอกจากนี้นะ ยู ไอ ของ ColorOS สิบหก เขาก็เปลี่ยนใหม่ ปรับแต่งได้เยอะมากขึ้นกว่าตอน ColorOS สิบห้า อีกด้วยซ้ำนะ หน้าจอหลักเนี่ยก็แต่งได้เยอะขึ้นกว่าเดิม ปรับไอคอนแอปเดียวนะคะให้ใหญ่ขึ้นได้ แล้วคุณสามารถเพิ่มเมนูลัดของแอปนั้นเข้าไปได้ด้วยนะคะ Flux Theme ของเขาเนี่ยมีให้เลือกเยอะขึ้นมากๆ นี่ตรงนี้ข้างล่างทั้งหมดตรงนี้นะคะ เพิ่ม category ต่างๆให้คุณเยอะขึ้นมากๆ คุณสามารถปรับได้ลึกกว่านั้นอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันนึงที่ทำให้คุณสามารถสร้างสรรค์หน้าจอ Lock Screen ของคุณได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือหน้าของ Control Center ที่คุณสามารถปรับแต่งเพิ่มได้อีกนะคะ จะเอาออกหรือจะเปลี่ยนนะก็สามารถทำได้ปรับได้หมดทุกอย่างนะ ตำแหน่งของตัวสไลด์ ความสว่างของหน้าจอเพลงต่างๆ ลดเพิ่มเสียงนะคะ ซ้ายขวาแยกตามฝั่งที่คุณถนัดได้เลยนะคะ แต่ว่านิดนึงเจนแอบรู้สึกว่ามันก็มีความคล้ายๆกับ Liquid Glass อยู่เหมือนกัน แต่โดยรวมก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว พอมาอยู่บน ColorOS สิบหก แล้วเนี่ยมันก็ทำได้ค่อนข้างสวยงามค่ะ ฟีเจอร์ที่ สาม เรียกว่า AI My Space ค่ะ ปกตินะคะ เวลาที่เราจะจำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ชอบจดเอาไว้ใช่ไหมคะในโน้ตหรืออะไรก็ตาม แต่ว่า OPPO AI เนี่ยเขาคิดไปไกลกว่านั้นแล้วค่ะ เขาเลยคลอด AI My Space ออกมาค่ะ ให้เราเนี่ยได้ใช้งานกันเรียกง่ายๆ มันเป็นตัวช่วยจำของเรานั่นเองค่ะ มีสอง way ด้วยกัน สมมุติจันเจอแบบที่อยู่ข้างหน้าจันเลย จันสามารถเปิดกล้องแล้วกด snap key ตรงนี้หนึ่งจึกแต่ถ้าสมมุติว่าเจอในออนไลน์แจนก็สามารถกด snap key หนึ่งครั้ง มันก็จะเซฟให้ทันทีอย่างนี้นะคะ เพื่อเรียก AI My Space ขึ้นมา มันจะเป็นการสแกนหน้าจอแล้วดึงข้อมูลสำคัญนะคะ อย่างวันที่เวลาออกมาให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ หรือถ้าใครบอกว่า อ้าว แล้วถ้าสมมติว่าเราเป็น ColorOS สิบหก แล้วแต่ไม่มีปุ่มตรงนี้จะทำยังไงได้บ้าง คือคุณใช้ สาม นิ้วได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นการบันทึกหน้าจอลงเข้าไปอยู่ที่ My Space ทันที ก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่แจนเซฟไว้ทั้งหมด มันก็จะมาอยู่ในนี้ของเราเลย ทีนี้ความฉลาดของมันที่เพิ่มเติมที่เราทำได้คือ มันจะลิงก์กับตัว Gemini ทันที ช่วยวางแผนการท่องเที่ยวญี่ปุ่นที่เซฟไว้ใน My Space ให้หน่อย เห็นปะมันก็จะเชื่อมต่อกับ My Space ทันที แล้วก็กำลังจะคิดวิเคราะห์ให้ แล้วก็วางแผนมาให้ คือ AI My Space ของ OPPO มันจะเป็นเหมือนตัวช่วยจำให้คุณ และคุณก็สามารถคุยกับ AI ในการดึงข้อมูลเหล่านั้น แล้วก็เอามาจัดระเบียบให้คุณตามที่คุณต้องการเรียกใช้เลยค่ะ จริง ๆ แล้วนะคะ Gemini เนี่ยไม่ได้เชื่อมแค่ My Space อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเขาเชื่อมเข้าไปในแอประบบมือถือของเราเลยจันกดเปิด Gemini แล้วบอกว่าช่วยตั้งปลุกตอนเก้าโมงครึ่งในทุกๆ วันจันทร์ถึงศุกร์ให้หน่อยนะคะ Gemini เนี่ยก็จะสั่งแอปนาฬิกาแล้วก็ตั้งปลุกให้เลย ฟีเจอร์ที่ สี่ ค่ะ เป็นเรื่องของ AI นั่นเองก็คือ AI Portrait Glow นะคะ แล้วก็ Pro Video Editing นั่นเอง คืออยากจะบอกว่า OPPO AI เนี่ยเขาอะไม่ได้เพิ่มมาให้แค่ตัวช่วยเรื่องของความจำเรื่องของภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าเราชอบถ่ายรูปแล้วมีภาพบางทีก็มีภาพที่ถูกใจ บางทีก็มีภาพที่ไม่ถูกใจแต่ไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว เราสามารถใช้ AI ในการแก้ไขภาพให้เราค่ะ โดยปกติทั่วไปแล้วนะคะ AI Eraser AI Enhance นะคะ พวกนี้ก็จะมีมาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า ColorOS สิบหก เนี่ยเขาเพิ่มฟีเจอร์ใหม่มาเขาเรียกว่า AI Portrait Glow นั่นเอง ถามว่าฟีเจอร์นี้ช่วยอะไร คือมันจะช่วยเรื่องของการแก้แสงนะ คือแตะเดียวเลยคุณจะได้ภาพที่แสงดูโอเคมากยิ่งขึ้นนะ ดังนั้นถ้าสมมติใครไปเที่ยวกลางคืน หรือว่าไปถ่ายรูปตรงที่แบบเอ้ยไฟมันตกตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ช่วยคุณได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ OPPO เองเนี่ยเขาก็มีเรื่องของ AI Recorder ด้วยเหมือนกัน อย่างที่เวลาอัดเสียงในการประชุมต่างๆนะคะเขาก็จะช่วยถอดเสียงออกมาแล้วก็สรุปให้เราได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ที่สำคัญที่จันชอบมากๆ คือ AI Writer เราสามารถใช้ AI ในการช่วยเขียนได้หลากหลายมากๆ จากในแอปพลิเคชัน Note นะคะ แต่ของใหม่คือการที่เราเข้า ไอ จี เวลาที่เราจะโพสต์รูปแล้วเราคิดแคปชั่นไม่ออกค่ะ AI Writer นะคะ มันจะขึ้นไอคอนมาให้ แล้วเราสามารถใช้ AI นะคะ gen caption ตามภาพเลย มีทุกอย่างมีแฮชแท็กมาให้ครบเลยค่ะ ฟีเจอร์ AI ของ OPPO เองเนี่ย ปกติแล้วเขาต้องส่งขึ้นคลาวด์ไปประมวลผลแทบทั้งนั้น แต่ OPPO บอกว่ารอบนี้ AI เขาปลอดภัยมาก ๆ เหมือนกันนะคะ การส่งข้อมูลขึ้นไปประมวลผลบนคลาวด์เนี่ยเข้ารหัสของ OPPO เอง ส่วนสาย Vlog นะ ใครที่ชอบทำคลิปสั้นลง Reels ต่าง ๆ นะคะ ตอนนี้เขามี Pro Video Editing ติดมาให้เลย เข้ามาแทนที่การแก้ไขวิดีโอปกติ คือง่าย ๆ เราสามารถตัดต่อคลิป เปลี่ยน speed ใส่เพลง ใส่ฟิลเตอร์ หรือแม้กระทั่งปรับค่าสี contrast ความสว่างเนี่ยได้แบบละเอียด โดยที่คุณไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมเลยค่ะ ตัดจบทุกอย่างในเครื่องเดียวเลยค่ะ ฟีเจอร์สุดท้ายค่ะ คือเรื่องของ connectivity ถ้าจำกันได้นะคะ ตอน OPPO Find เอ็น ห้า เนี่ย เราได้เห็นฟีเจอร์การต่อ Mac นะคะ ให้มือถือ OPPO เนี่ยสามารถควบคุม MacBook ได้ ตอนนี้นะคะ ColorOS สิบหก คุณก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วทั้ง Windows และ Mac เลยค่ะ ตอนนี้นะคุณสามารถทำ Screen Mirroring ได้ ว่าง่ายๆคือการเอาหน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยไปแสดงผลบนจอคอมพิวเตอร์ผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า O Plus Connect นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังเปิดแอปในมือถือบนจอคอมพิวเตอร์ได้พร้อมกันสูงสุด ห้า แอปเลยค่ะ ยังคุมจอมือถือนะคะผ่านคอมพิวเตอร์ได้ด้วย
หรือถ้าเราอยู่นอกบ้านนะคะ แล้วลืมไฟล์งานไว้ในคอม เราสามารถกดเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ แล้วเข้าที่เมนู Remote File Management หลังจากนั้นนะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือกไฟล์จากในคอมของเราได้เลยค่ะ นอกจากจะง่ายกว่าเดิมแล้วนะคะ ยังขยาย Ecosystem ได้แบบสุดๆเลยล่ะ
แจนว่ารวมๆแล้วนะคะ ColorOS สิบหก เนี่ยอาจจะมองว่ามันไม่ใช่ซอฟต์แวร์ที่อัปเกรดจาก ColorOS สิบห้า ในระดับที่เรียกว่ารื้อใหม่หมด แต่มันเหมือนการ fine-tune ค่ะ ซอฟต์แวร์ของ ColorOS เดิมให้มีความลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ฉลาดมากยิ่งขึ้น มีลูกเล่นเยอะขึ้นนั่นเองนะคะทำให้น่าใช้งานมากยิ่งขึ้น แต่ที่สำคัญเนี่ยเขาพยายามปรับให้เหมาะกับการใช้งานของผู้ใช้งานทุกคนนะคะ เพื่อนๆ คนไหนดูแล้วชอบฟีเจอร์ไหนของ ColorOS สิบหก นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน Ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ
ซีรู้นะคะว่า Ceemeagain เนี่ยเจอซีได้ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ แต่ถ้าใครดูเนื้อหาเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลย กดเลยนะคะซีและทีมงานจะได้เสิร์ฟเสิร์ฟเนื้อหาอัปเดตข่าวสดใหม่ และก็คัดสรรมาอย่างดีทุกๆข่าวทุกๆวันเลยนะคะ ฝากเว็บข่าวใหม่ของซี ซี ไอ ดอท ซี โอ ด้วยนะคะจำง่ายๆ แต่มีข่าวไอทีหลากหลายวงการมากอัปเดตเข้าไปที่นี่เลยค่ะ ซี ไอ ดอท ซี โอ นะคะ กดเลยนะ